สวัสดีครับก็วันนี้เดินทางไปเที่ยว ต่างประเทศครับ วันนี้ลุงสิบแสนไปเลาะเที่ยวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ตอนนี้อยู่ที่ด่านนครพนม เดี๋ยวลงไปรอเรือขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยว สักสองสามที่ครับวันนี้ ลงเรือออกเดินทางครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันนะ
ค่ะ
<laughs> พูดสรุปเลยนะนี่เราไปเที่ยวต่างประเทศกัน
มีลูกเรือ
เออ ดูต่างประเทศก็หมอกเยอะเหลือเกินวันนี้หมอกลง ครับ ไม่สูงเท่าไหร่ครับ <laughs> คือแซนมาทอดเมืองท่าแขกนะครับวันนี้เดี๋ยว จะพาเข้าไปกินกาแฟกันครับ
อเมริกาโน่ร้อนเย็น
เอาเย็นกันนะครับ อากาศร้อนแล้ว
เอาแบบไม่หวานนะคะ
ครับไม่หวาน
อเมริกาโน่ไม่หวานเพิ่ม
เอารสชาติเหมือนน้องอ่ะหวานหวาน หวานหวานเหมือนน้องนี่นะ แน่
มืด
โอ้
จบ
นี่คือร้านกาแฟครับสวัสดี
ได้กาแฟเราค่อยมาถ่าย
ครับ หาถ่ายรูปกันครับ มีคุกกี้ครับ
มีเอสเย็นไม่หวานเลยหนึ่งเนาะลูกค้าแล้วก็อเมริกาโน่เย็นสาม
มีคุกกี้ วันนี้พาแขกต่างประเทศมา <laughs> แขกต่างประเทศมาเที่ยวครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท่าแขกบ้านผม
ครับสบายดี
<laughs> สบายดี ได้ครับ
มาแต่ฟากนำเลยบอหรือว่าได้ไปเที่ยวแล้ว
เจ้ายัง
ยังบ่ได้ไป
มาพูดกันเล่นมาหาเจ้าเลยเนี่ย
ลูกค้าไปเที่ยวท่าฝรั่งยัง
ยัง
ลูกค้าไปเบิ่งวิวมันงามลูกค้า
บอกโอ้ยพาไปเที่ยวนี่แหละ
แม่น
พาไปเที่ยวนำมัน
คาเวีย
โอ้คาเวียกหยุดเมื่อใดล่ะ
อ่า เดือนหนึ่งให้พัก2 มื้อ
บอกโอ้ได้หยุดหน่อยแท้ <laughs> เดือนนึงได้หยุด2 มื้อ เดี๋ยวมื้อหลังพาไปเที่ยวนี่เด้อ
โดย
มาแล้วครับเอสเย็นไม่หวานแต่ขอให้หวานเป็นคนขายอ่ะ ครับตอนนี้ฮอตแล้วครับถ้ำแอ่นวันนี้ลุงสิบแสนมาเที่ยวธรรมชาติครับเที่ยวถ้ำอยู่ที่เมืองท่าแขกห่างจากตัวเมืองประมาณ20โลเนาะประมาณ20โลครับวันนี้มาใช้บริการคุณลุงมานี่ก็ดีครับบ่ต้องขับรถเอง5คนนี่คุ้มเลยครับราคาต่อรองได้ ฮอดแล้วถ้ำนางแอ่น
นะคะ
ปีมาตรวจก่อน
ปีมาตรวจแล้ว
5คนครับ
5 คน
ขี่สลิงสี่เสียง
อ๋อมีสลิงให้ขี่ด้วย
ย่างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างขัว อู่
ย่างโค
หนึ่งล่องเรือไปปากถ้ำ มีกิจกรรมให้เล่นอยู่
เบิ่ง
2-3 อย่างครับนี่แหละ
เบิ่งอย่างนั้น เบิ่งตะเวนตก
เบิ่งตะเวนตกวันนี้ลุงสุแสนมาฮอดแล้วครับ ถ้ำนางแอ่นโอ้เย็นครับยังก็เปิดแอร์เลยครับนี่ เย็นช่วยๆเลย โอ้ลุงสิบแสนมาฮอดแล้วครับถ้ำน้องแอ่น เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน มีน้ำตก ถ้าหน้าฝนน้ำมันจะตกลงมาตรงนี้ครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้หน้า หนาวเป็นเดือนมกราแล้วครับ ดูความใหญ่ครับ สูง ครับเย็นมากเลย ถ้าหน้าฝนน้ำมันจะไหลล้นลงมานี่นะ ขึ้นมาชั้นแรก
มีคนมาเขียนเอาที่เนาะ
ขึ้นมาแล้วครับชั้นแรกแล้วก็เดินต่อไป
ต้นที่นะ เขียนไปทั่วเลย
นี่ ไป
บอกห่างกันบอกใครกับแม่พู
เขาลบแล้วมั้งเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเยอะ ขึ้นมาแล้วก็เขียนทั่ว ระวังหัวชนนะครับ
ทำไมไอ้บุญมีโทรศัพท์ไปเขียนใส่ต้นยูคานะ
นี่ครับ
สลักไว้
หินใครจะกองหินก็กองเด้อ
อย่าทิ้งพี่นะ
ตรงนี้ทางออก
มันยอดจริงแล้ว
ลงมาดูไอ้ตรงนี้เป็นทางออก
ออกไปสิ
นั่นไง ปากถ้ำครับพี่น้อง
ง่ายๆ
อ๋อลงทางนี้แล้วนู่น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 ขึ้นนู่น
ขึ้นไปตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
ตัวนี้สูงมากเลยนะมองไปเห็นเรือลำเล็กๆอยู่ข้างล่างครับเรือพาย ไป จะเดินไปดูอีก ตัวนี้ของโถงสูงมาก พี่น้องก็จะเห็นด้วยตาดิสูงมากเลยเลยครับ ถ้าจากเพดานลงมาพื้นนี้ น่าจะ40-50 เมตรเลยนะฮะ ตัวข้างล่าง โอ้โห ข้างบนจะเป็นหินย้อย หินย้อย ข้างในก็ตรงมุมถ้ำเนี่ยเขาก็จะประดับไฟ แสง ที่เราเดินมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวล่องเรือขึ้นไปด้านตะวันตกครับ สุดแล้วใช่ไหม
มันต้องลงไปเลย แต่มันไม่มีทางขึ้น
มีทางขึ้นหรือเปล่าด้านโน้น
ไม่มีค่ะ
ขึ้นด้านโน้นบ่
น่าจะขึ้นด้านนี้แหละด้านนี้
เดี๋ยวค่อยไปสำรวจตรงนี้สุดเลยเหรอ
สุดแล้ว
พระฤาษี
โอ้พาฤาษี ว่าอยู่
สระอือน่ะรอลือรออือ
ฤาษี
หินพระฤาษี ครับก็คล้ายๆพระฤาษี จะมืดนะพี่น้องเนาะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้
มาเดินมา
เอา
เป็นคนไหนนะ โอ้คนโดนเจ้าแล้ว
หนึ่งสอง
บริเวณถ้ำเนี่ยข้างล่างน้ำใสดำเลย ตัวนี้เป็นห้องโถงใหญ่สุดสูงสุดแล้วครับตอนนี้นี่ดูพี่น้อง หินย้อยข้างบน ด้านนี้ก็เยอะเลย สวยงามตามธรรมชาติ นี่คือถ้ำแอ่นแห่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน มาตรงนี้ลมเย็นนะ ก็ยังชั่ว บรรยากาศครับหน้านี้จะน้ำน้อย อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยลื่นเหรอ บรรยากาศทางออกครับ ข้างในเป็นถ้ำสวยงามนะครับตอนนี้ บริเวณปากถ้ำ
เอาเซ็ก
บรรยากาศหน้าถ้ำครับ ลมพัดเย็นตลอดเวลาเลยครับตอนนี้ เราอยากจะไปเดินข้างในร้อน เพราะหน้าถ้ำนี่เย็นเฉียวเลย ถึงถ้ำฝรั่งเลยครับตอนนี้ ครับถ้าฝรั่งฮอดแล้วครับลูกสิบแสนมาฮอดถ้าฝรั่ง เดี๋ยวลงไปสั่งข้างล่าง ช่วงนี้น้ำกำลังเริ่มเขียวๆเนาะน้ำเขียวๆ
Peut-être on doit payer pour louer une paillote.
ร้านดู
โอ้สวย
งามเลยเนี่ย
อย่างงามเลย โอ้
เมื่อกี้ไอ้น้องคนนั้นมันมาเหยียบ
คือ
อ่ะแล้วเขาอุตส่าห์ตั้งที่ถ่าย
เสานี้แหละ
ระวังกระดกนะ
ให้ไหม อามาแม่เธอคนงาม
action action ตอนนี้ก็หน้าผาครับ
น้องเบียร์มาทั้งที่ โอ้เธอสีงามกับ
โอ้สวยสวย
มาเร็วเลย
หน้าผาด้านนี้ขาวเลยนะ
ขาวเลย
ขาวหน้าผาเบอเริ่มเลย
โคตรเด่นเลย สุดยอดเนี่ย นี่ก็ใช่
<laughs> นี่ครับ ที่คือวิวท่าฝรั่งตรงนี้ก็เป็นเรือนพัก
ยาถ่ายนักท่องเที่ยวหน่อย
มีเรือแคนู
ยาถ่ายนักท่องเที่ยวหน่อย
เรือคายักนะฮะพาย
นักท่องเที่ยวหน่อย
บรรยากาศท่าฝรั่งครับทีนี้ มาเร็วครับ
หนึ่งแล้วก็เบียร์ลาวปองใหญ่สองเนาะ
โอเค
สั่งเพิ่มอันเฮาเด้อ
ที่จริงต้องซื้อเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนลงเล่นน้ำได้ นะครับบรรยากาศ
ถ่าย
ดีครับแถวนี้
ถ่ายรูปต้องฮึบกันฮึบ
ใครจะลงน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
บ่ได้เอามา
ระบบนิเวศยังดีอยู่ครับน้ำ
ถ่ายนี่แล้วถ่ายนู่น
ปลาเขาเลี้ยงไว้ฮะ
ฮอดแล้ว
อ้าวยิ้มกันหน่อยยิ้มกันหน่อยทุกคนเอาเห็นกันหมดไหมเนี่ย
มาฮอดทางเสียงเรียบแล้วนะฮะ
ยิ้ม ยิ้ม
ทั้งเสียงเรียบ
ใส่แมสยิ้ม
ใส่แมสยิ้ม
อีมัดทำไม
ไป
เอาได้แล้ววะเอาวิดีโอ
วิดีโอ
ได้เลยวะเนี่ย
คอยไป
<laughs> ทำเสียงเรียบครับ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เอามายืนมายืน ขณะนี้ลุงสิบแสนพามาเลาะครับทำเสียงเรียบครับ เมืองท่าแขก เดินได้เป็นคนลาวเขาเอิ้นขัวอู่ครับมันคล้ายๆอู่ นี่ครับ บรรยากาศขัวอู่ทางเข้าถ้ำเสียมเรียบ พื้นเป็นตะแกรงครับเป็นตะแกรงเหล็ก ทุกคนดูสิ ป้าทุ ต้นไม้บักใหญ่ครับ ค่าบริการ
ห้า
กิจกรรมสลิงครบชุด 293,000 กีบ
พี่ยืมอีก50,000 ตอนแรกพี่ยืมไปแล้ว300,000
แสดงว่าเบียร์ไม่พอ
ไม่พอน่าจะไม่พอ
เลือดมันยังไม่
ถ้าขึ้นไปเดินข้างบนนี่เสียเงินเนาะ
แล้วกลับมาจากวัดอีก
เสียค่ะจะต้องใส่ safety ก่อนเพราะว่ามันจะต้องเกาะสายสลิง
เกาะสายสลิง
ค่ะ
โอ้ยแค่นี้วิ่งเลยสบาย
ก็จะมีพนักงานพาขึ้นไป
<laughs> ครับ ครับบรรยากาศตอนนี้เตรียมตัวขึ้นครับตัวนี้ขึ้น
มันรองเท้า ไปเพื่อน้ำให้บุหรี่
ชุด safety เพียบเลย
เฮ้ยใครอ่ะ นายช่าง
โอ้นายช่าง
ช่างเมื่อก่อนไปปีนเสาเปลี่ยนหม้อแปลงไง
<laughs> ไม่ปีนเสาไป
ไม่เมื่อก่อนไปปีนเสาขโมยนี่สายไฟ
ขโมยหม้อแปลง <laughs> ขโมยสายไฟ
อันนี้ใบเสร็จนะคะ
<laughs> ครับ
หนูคิดรวมให้เลยนะคะ
ครับรวมเลย5ท่านครับ นี่ครับ ค่าเดินครับค่าเดินวันนี้ ยังไม่ได้ขึ้นดมยาเลย <laughs>
โอ้โหปนันจะไปนอนได้ซัง
เดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นกันเลยนะครับ
นายช่างปีนเข้าไปแล้วเมื่อ 2ปี
ในนั้นนะครับฐานแรกขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
โดดขึ้นเลยว่ะปีน
เสานี้เลยนะครับ ไปผู้กล้าหาญขึ้นไปครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ว่า
ไม่ต้องกลัวครับ
เขียวนะ
ไม่ต้องกลัวเขาไม่สูงเท่าไหร่ดังอึ๊บลงมานี่
โอ้
ไม่ต้องกลัวครับมีน้องเจ้าหน้าที่เดินตาม กระโดดก่อนเลยนะทางโน้นโดดก่อนเลย โอ้ด่านนี้ครับ ดูไม้เล็กๆเลยครับดูกระเท้า ใหญ่กว่าเท้าหน่อยหนึ่ง โอ้ happy birthday ครับที่สูงด้วย
มาเที่ยว มาเที่ยว มาเที่ยวต่างประเทศด้วยวันนี้
นี่ครับ โอ้เจ้าของวันเกิดในนั่งเลย
ปีนี้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ถ่ายข้างล่างด้วยว่าสูงแค่ไหน
โอ้ยครับดู เอาเห็นจมูก มา โอ้ด่านนี้เด็กๆมากเลย
เบบี
เบบีเลยดังเบบีเบบี
โชว์สเต็ปแบบอยู่อะไร
นะครับ กลับแล้วครับฐานสุดท้าย
ศึกษาเลย
จ๊ะเอ๋
เอ๋ เอ๋ด้วย สลิงทิพย์ครับ
สลิงทิพย์
สลิงทิพย์ครับ
สำหรับคนมีบุญเท่านั้นนะถึงจะได้ห้อย
โอ้
คนมีบุญนั่นถึงจะห้อยได้
เป็นไง
ขาอ่อนแล้ว
เป็นไงครับ
ขาอ่อนแรง
ขอเลย
โอ้หายปวด
ขาเลย
อาเจ้าภาพ
โอเคครับโอ
โอเค
จากปวดขาแล้วหาย
แค่นี้ไม่
วิวที่สวยมากเลยอยู่ข้างบน
ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ต้องมาลองดูนะครับ
อ๋อ
ต้องมาลองดู
ต้องมาลองดูเนาะ
ใช่ใช่
จบทริปถ้ำสิงเลียบครับ เว้ยครับแป๊บเดียวครับ20 นาทีแต่ว่า เหมือนขึ้นนานมากกลัวครับมันความสูง นะครับ ตอนนี้ลูกทิพย์เสกก็มาเที่ยวที่มาแวะที่วัดพระธาตุศรีโคตบองเมืองท่าแขก ด้านหลังผมก็จะเป็น น้ำโขงครับฝั่งนครพนม ใครว่างมาเที่ยวครับพระธาตุศรีโคตบองเมืองท่าแขก ครับมาวันเดียว มาได้ครับมาเที่ยววันเดียวได้วันเดย์ทริป
เป็นบรรยากาศการซ้อมรำของพี่น้องชาวฝั่งลาวท่าแขกนะครับ